สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ ก็มีนักศึกษาจากมหาลัยหรือจากโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเข้ามาถามเกี่ยวกับการลงบันทึกบัญชี จากสมุดรายวันผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทนะฮะก็เข้ามาถามผ่าน message ใช่ไหม message
ค่ะ
เขาบอกว่าไงฮะเขาให้โจทย์อะไรมา
เขา
เดบิตอะไรอ่ะง่ายๆเลยเขาเดบิตอะไร
เดบิตบัญชีเงินเดือนค่ะ
บัญชีเงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
64,000 บาท
64,000 บาทนะต่อไป
แล้วก็เดบิตเหมือนกันบัญชีเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
ก็คือเงินประกันสังคม
ค่ะ
เป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ อยู่ด้านเดบิตเท่าไหร่ครับ
2,200
2,200 บาท เครดิตละฮะ
บัญชีภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่าย
บัญชีภาษีเงินได้หักค่าใช้จ่ายค้างจ่ายใช่ไหมผมก็จะลงมาทางด้านเครดิตนะมันเป็นหนี้สินก็
พัน
ภาษีเงินได้ หักณที่จ่ายเท่าไหร่ฮะ
ค้างจ่าย1,370ค่ะ
ก็คือไม่ต้องบอกค้างจ่ายก็รู้อยู่แล้วนะมันเป็นหนี้สินเท่าไหร่นะ
1,370
1,370 ต่อไปฮะ
บัญชีเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
เงินประกันสังคม
4,400
ตัวนี้คือค้างจ่าย
อือฮึ
ก็คือที่หักจากพนักงานนะฮะ
ค่ะ
เราไปจ่ายพร้อมกับที่นายจ้างจะต้องจ่าย อีก 4,400 ก็คือนายจ้างออก 2,000 พนักงานออก 2,000 ก็คือ 2,200 รวมกันคือ 4,400 ใช่ไหมก็เป็นภาระของนายจ้างที่ต้องไปจ่ายที่หน่วยงานประกันสังคม สุดท้ายคืออะไรฮะ
บัญชีเงินสด
บัญชีเงินสดเท่าไหร่ฮะ
60,430
60,400
60,000ค่ะอาจารย์
60,400
430 430
นี่นะฮะเขาให้โจทย์มา เขาให้โจทย์ตรงนี้มาแล้วเขาถามว่าอะไรฮะ
เขาถามว่าลงแบบแยกรายการเราจะลงยังไงคะ
ลงอะไรแบบแยกรายการ ลงแบบแยกรายการเราจะลงยังไงคะ ลงแบบแยกรายการอ๋อ ผมก็เข้าใจว่าลงบัญชีแยกประเภทลงยังไงอ๋ออันนี้ลงแบบแยกรายการ ลงแบบแยกรายการก็ จะแยกเพื่ออะไร มันลงได้หลายแบบนะฮะถ้าเกิดคุณต้องการแยกผมไม่รู้คุณจะแยกอะไรงั้นผมเอากรณีแรกก่อนเลยแล้วกัน ผมนึกว่าคุณถามเรื่องการผ่านบัญชีแยกประเภทไม่ใช่นะ
ว่า
ลงแบบแยกรายการนะผมอาจจะลงเงี้ยฮะเดบิตเงินเดือน แล้วก็ เครดิต ภาษีเงินได้ หักหน้าที่จ่าย ถ้าเป็นผมนะ ก็ภาษีหน้าที่จ่ายก็คือ1370
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีคู่กับประกันสังคม นะก็ต้องเป็นเงินประกันสังคม ค้างจ่าย ด้วยยอด เฉพาะตัวที่หักพนักงานก็คือ 2,200 และคุณก็ มีเงินสดด้วยคือจ่ายพนักงานนะฮะ จ่ายพนักงาน เงินเดือนเนี่ยมันคือ 64,000 จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดเครื่องเลขฮะเอา 64,000 ลบ 1370 แล้วก็ลบ 2,200 แล้วอะไรฮะ
60,430
64,430มันก็จะลงอย่างนี้หนึ่งบัญชี อีกหนึ่งบัญชีของผมก็คือ ก็รอไปจ่ายเงิน ประกันสังคม ก็จะลงโดยเดบิตด้วย อันนี้มันหักกบกันได้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมผมก็จะเดบิตด้วย เงินประกันสังคม เป็นค่าใช้จ่ายเอาไว้ของกิจการ และเครดิตด้วยเงินประกัน สังคม ค้างจ่าย ด้วยยอด 2,200 คือตัวนี้คือยอดเงินที่ กิจการ รับผิดชอบต้องจ่ายให้กับพนักงาน ถ้าเอา2บัญชีนี้มากรุ๊ปกัน ไอ้ตัวนี้มันก็จะวิ่งไปอยู่ทางด้านเดบิตใช่ไหม
ค่ะ
นี้มันก็เหมือนอันนี้เลยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเอาอันนี้ไปอยู่ตรงนี้
ก็บวกกันเป็น4,400
มันก็กลายเป็น4,400เหมือนอันนี้
ค่ะ
น่าจะอันนี้นะ ที่ถามน่าจะอันนี้คือ
ค่ะ
ผมว่าไทยเราถามเรื่องบัญชีแยกประเภทไม่ใช่นะอันนี้อย่างเงี้ยมันก็จะแยกอย่างเงี้ย ถามว่า มีแยกอะไรอีกได้ไหมฮะเนี่ย ก็ไม่น่ามีนะน่าจะตอบอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
คือที่ถามน่าจะเป็นการแยกเงินประกันสังคม ก็ประมาณเนี้ย ไม่น่าเป็นอย่างอื่นนะฮะผมก็คิดว่าคุณน่าจะถามประมาณนี้นะฮะ ก็ขอจบรายการอาจารย์มานพพบปัญหาเพียงเท่านี้นะครับ